ชัย ช่วยเหลือ เรามันนิรันดร์ไป โอทองแสงทองใช้ส่องมา ให้ชาวโลกาสับสั่นใจ กางเขนคือทารักหลั่งไหล เพียงไป กับทางเสรีธรรม กางเขนชัย จะครองราชัย ช่วยเหลือเรามันนิรันดร์ไป
ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นเครื่องแสดงว่าทรงรักเรายิ่งกว่าชีวิตของพระองค์เอง
เหตุฉะนี้เราขอนมัสการพระองค์และขอพึ่งพระบารมีมหาทรมานที่จะรำพึงถึงอยู่นี้โปรดดลใจให้เราสำนึกถึงบาปโดยสมควร และให้ยินดีรับสารพัดความยากลำบากในแผ่นดิน ข้าแต่พระแม่มารีโปรดช่วยเราให้เดินมรรคาศักดิ์สิทธิ์เพื่อแก้ความผิดต่างๆที่กระทำล่วงเกินต่อพระเป็นเจ้า อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ มารดาแสนโศกาทรงยืนอยู่ เคียงคู่กางเขนรำที่ไรจึง ข้าเมื่อพระบุตรต้องติดตรึง
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่หนึ่งพระเยซูเจ้าต้องปรับโทษถึงประหารชีวิต ชาวเราจงพิจารณาดูพระเยซูคริสต์เจ้า ขณะที่ปีลาโตตัดสินให้ประหารชีวิต ความจริงมิใช่ปีลาโตผู้เดียวที่ตัดสินเช่นนั้น แต่ว่าชาวเราที่นี่และคนบาปทั้งสิ้นในโลกก็ได้ขอให้ประหารชีวิตพระองค์ด้วย
โอ้พระสวามีเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์เพราะบาปของข้าพเจ้า บัดนี้ขอพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าชิงชังบาปสุดจิตใจ และทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าเถิด
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัพพบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ วิญญาณของท่านตรอมทุกแสนโศก วิโยคสุดเศร้าปวดร้าวโศกี ดุจจะต้องแทงด้วยกระบี่
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่สองพระเยซูเจ้าทรงรับแบกกางเขนชาวเราจงพิจารณาดูพระอาจารย์เจ้าของเราทรงยอมแบกเครื่องมหาทรมานร้ายกาจเพื่อสอนให้เรารู้จักแบกกางเขนของเราเช่นเดียวกับพระองค์
โอ้พระสวามีเยซูเจ้า ไม่ใช่ธุระของพระองค์ที่จะทรงแบกกางเขนนั้นแต่ว่าเป็นธุระของข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนบาปขอพระองค์โปรดทวีเรี่ยวแรงแก่ข้าพเจ้าให้สามารถสู้ทนความยากลำบากในชีวิตนี้เพื่อเป็นเครื่องดับพระพิโรธของพระองค์และเป็นทางนำข้าพเจ้าไปสู่ถิ่นฐานเที่ยงแท้ณวิมานสวรรค์เถิด
ขอทรงเมตตาเถิด
เช่นนี้ พระองค์ทรงเจ็บเสียวพระทัยยิ่งกระไร ฝ่ายพระมารดาเราก็ทรงร่ำไห้สุดที่จะพรรณนาได้ ดังหนึ่งมีกระบี่เสียบแทงดวงหทัยของพระนางเอง
โอ้พระนางมารียา โอ้พระมารดาผู้โศกาเป็นอันยิ่งโปรดช่วยวิงวอนพระเป็นเจ้าโปรดข้าพเจ้ามีใจร้อนรนที่ดีร่วมใจกับพระนางเข้าส่วนในมหาทรมานของพระองค์ ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัตบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด โอ้พระแม่มารี
ในจิตใจข้าพเจ้าพระรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ไปเลยแล
นาโอพระนางมา เมื่อมาเห็นแม่พระคริสต์เจ้า ต้องทรมานอย่างสุขเศร้า ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 5 ซีมอนชาวซีเรนช่วยพระเยซูเจ้าแบกกางเขน ชาวเราจงสังเกตดูพระเยซูเจ้า ทรงพระทัยอารีต่อเราเพียงใด พระองค์ทรงยอมให้ซีมอนชาวซีเรนเข้ามาช่วยแบกกางเขนก็เพื่อสอนเราว่าเมื่อเราประสบความลำบากต่างๆจงรวมจิตใจ
มาเห็นพระบิดามารดา
เข้าส่วนกับมหาทรมาน
ร่วมลำบากกับพระบุตรา ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 6 สตรีใจศรัทธาเข้าเช็ดพระพักตร์พระเยซูเจ้า ชาวเราจงสังเกตดูสตรีใจศรัทธานั้น มีใจกล้าหาญน่าพิศวงยิ่งนัก นางพยายามแหวกดันพลทหาร เข้ามาถึงพระเยซูเจ้า เอาผ้าเช็ดพระพักตร์อันเปื้อนหมอง ด้วยน้ำลาย เหงื่อ และพระโลหิต
โอ้พระเยซูเจ้า
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพักตร์ของพระองค์ ขอโปรดอภัยโทษข้าพเจ้า เพื่อว่าวิญญาณข้าพเจ้าจะแตกเปื้อนด้วยบาปนั้น และกลับมาบริสุทธิ์ดังเดิม
เดิม
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัปบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ด้วยบาปยาชาของราชากร มารดอนทนดูเยซูทรมาน ทุกเพียงใดยากเหลือประมาณ ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่7พระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่สอง ชาวเราจงพิจารณาดูพระองค์ทรงหกล้มอีกครั้งหนึ่ง ข้อนี้สอนเราว่าแม้เราจะตกในบาปสักกี่ครั้งกี่หน ก็อย่าคิดเสียน้ำใจเลย และแม้เราตกยากลำบากสักเท่าใด ก็อย่าหมดความไว้ใจในพระองค์
โอ้พระเยซูเจ้า โปรดวิญญาณของข้าพเจ้า บุตรสุสาเนหา ต้องมรณะโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ เมื่อวิญญาณจำพรากจากไป ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่8พระเยซูเจ้าตรัสบรรเทาทุกข์สตรีชาวเยรูซาเล็ม ชาวเราจงสังเกตดูสตรีใจศรัทธา ร่ำไห้ถึงพระองค์ พระองค์จึงทรงกรุณาตรัสบรรเทาทุกข์ว่า ดูกระนางเอ๋ย อย่าร้องไห้เพราะเรานี้เลย แต่ว่าควรร้องไห้เป็นทุกข์ถึงตัวนางเถิด
โอ้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงบรรเทาทุกข์วิญญาณน่าสมเพชทั้งหลาย ขอทรงอุปถัมภ์ค้ำชูข้าพเจ้า เพื่อจะได้สดับฟังและติดตามพระวาจาทรงชีวิต ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัปปุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่มารดาทานแห่งความรัก สาลาใจข้าโศการำไห้ ด้วยกันทุกวันตลอดไป ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 9 พระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่ 3 ชาวเราจงพิจารณาดู พระเยซูทรงหกล้มเป็นครั้งที่ 3 เพราะทรงคิดว่าอีกประเดี๋ยวพระโลหิตจะไหลลง แต่คนบาปเป็นอันมากจะไม่รู้จักพึ่งพระบารมีของพระองค์
โอ้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าจึงทรงถวายพระองค์เองเป็นสิ่งบูชาแด่พระบิดาเจ้า ด้วยพระองค์แล้วพระองค์สิ้นพระชนม์บนกางเขน ขอทรงให้ข้าพเจ้ารู้จักพึ่งพระบารมีของพระองค์เถิด
เถิด
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัปปุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
โปรดให้จิตใจข้าเจ้า อาวรณ์ รักอาวรณ์ในพระคริสต์เจ้า หวังให้สบพระทัยพระเจ้า ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 10 พลทหารถอดพระภูษาของพระองค์ ชาวเราจงพิจารณาดูพระองค์ ขณะที่พลทหารถอดเสื้อติดประสานกับพระกาย บาดแผลเก่าเปิดอีก ทำให้รู้สึกปวดเสียวแสบ เหมือนดังถูกทุบตีเสียใหม่
โอ้พระเยซูเจ้า
พลทหารรวมกันเข้ามาก่อพระภูษานั้น คือโปรดยกความผิด
ที่ทำให้วิญญาณพระเจ้าเสียความบริสุทธิ์
ขอพระองค์โปรดคืนความบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าเพื่อจะได้ดับการกิริยาเก่าให้เป็นที่ชอบพระทัย
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัพพบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด โอ้พระแม่มารี
โปรดจาริกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่พระมารดาสามี โปรดประทานรับองค์ในใจเรา รอยบาดแผลของพระบุตรเจ้า ข้าแต่พระคริสต์เจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่11พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน ชาวเราจงพิจารณาดูพระเยซูคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์แก่เหล่าเพชฌฆาตโอนพระกายลงเหนือไม้กางเขน และเมื่อเขาใช้ค้อนตอกตะปู ที่พระบาทและพระหัตถ์นั้น พระองค์ต้องทรมานแสนสาหัสนี่กระไร
เราคริสเตียนทั้งหลายที่พระองค์ทรงความรักต่อเราใหญ่หลวงเพียงนี้แล้วก็จงหลีกหนีความสนุกสบายฝ่ายข้างโลกและปรารถนาที่จะแบกกางเขนกับพระเยซูเจ้าเพื่อจะได้บังเกิดความเป็นทุกข์ถึงบาปเสมอไป ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัพพบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด โอ้พระแม่มารี
โปรดจาริกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าเจ้าเราลูกมาขอแบ่งปัน รับเอาโทษทันบรรทุกเนื้อตา กับพระบุตรและพระแม่เจ้า ข้าแต่พระคริสต์เจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่11พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน ชาวเราจงพิจารณาดูพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงมอบพระองค์แก่เหล่าเพชฌฆาต โอนพระกายลงเหนือไม้กางเขน และเมื่อเขาใช้ค้อนตอกตะปู ที่พระบาทและพระหัตถ์นั้น พระองค์ต้องทรมานแสนสาหัสนี่กระไร
เราคริสเตียนทั้งหลายที่พระองค์ทรงความรักต่อเราอยู่เพียงนี้แล้วก็จงหลีกหนีความสนุกสบายฝ่าย โลกและกางเขนที่จะแบกกางเขนกับพระเยซูเจ้า จะได้บังเกิดความเป็นทุกข์บาปเสมอไป ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า ขอให้วิญญาณสัพบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด โอ้พระแม่มารี ข้าเจ้าเราลูกมาขอแบ่งปัน รับเอาโทษทันปันทุกเมื่อ กับพระบุตรและพระแม่เจ้า ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ สถานที่ 12 พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนกางเขน ชาวเราจงสังเกตดู พระเยซูเจ้า ในระหว่างผู้ร้ายสองคน พระองค์ทรงมอบพระกายคืนแด่พระบิดา พลางร้องว่า จบบริบูรณ์แล้ว จึงสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทั้งหลาย
โอ้ผู้บาปทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าพระรู้สึกเป็นทุกข์บ้างหรือ โอ้ทรงการพระหัตถ์ขอพระเจ้าตรัสพิจารณาพระองค์
สีหน้าและพระหฤทัยนั้นเผยอยู่ คือท่อกายแห่งความศรัทธาซึ่งไหลมาสู่คนบาปทั้งหลาย
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ทรงเมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัพบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
จากใจปวงข้ายังมีชีวิต จะขอโศกีคำครวญด้วยท่าน และพระเยซูทุกวันวัน ข้าแต่พระคริสตเจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 13 ผู้เชิญพระศพพระเยซูเจ้าลงจากกางเขน มอบพระองค์แด่พระมารดา ชาวเราจงสังเกตดู พระมารดาทรงเป็นทุกข์โศกเศร้าเป็นอย่างยิ่ง พระนางรับพระศพมาพิเคราะห์ดูรอยบาดแผลของพระองค์ ให้รู้สึกเสียดแทงหทัย พระนางพ้นที่จะพรรณนาได้
โอ้พระนางมารีพระเจ้าไม่อยากคือประสงค์ แห่งความทุกข์สาหัสของพระนาง ข้าพเจ้านี่แหละได้ตรึงพระเยซูเจ้าบนกางเขน
โอ้พระมารดาผู้ใจปราณี
ขอช่วยวิงวอนพระองค์
โปรดยกบาปโทษข้าพเจ้าเถิด
ขอทรงเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
เมตตาเถิด
ขอให้วิญญาณสัปบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาพระเป็นเจ้าเถิด
อาเมน
โอ้พระแม่มารี
โปรดจารึกในจิตใจข้าพเจ้าซึ่งรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าพเจ้าขอรวมร้อยจิตใจ และไม้กางเขนตรอมทุกข์กับภัย ด้วยความมีโลกโศกสงสาร ข้าแต่พระคริสต์เจ้าขอนมัสการถวายพระพรแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยกางเขนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 14 พระเยซูเจ้าถูกฝังไว้ในคูหา โอ้พระเยซูเจ้า นี่แหละสถานที่ที่ได้วางพระกายของพระองค์พระมหาไถ่ เป็นมัดจำอันประเสริฐ ซึ่งชาวเราได้รอดจากบาปโทษทั้งปวง
พระสวามีเยซูเจ้าข้าโปรดกรุณาฝังในคูหาของพระองค์ ซึ่งบาปและราคะตัณหาทั้งปวงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเจริญชีวิตใหม่ในพระองค์ เพื่อจะได้ตายในศีลและพระพร และภายหน้าจะได้เห็นโดยจะแจ้ง ซึ่งมหามงคลอันรุ่งเรืองของพระองค์
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์
จงเป็น
ที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
วันทามารี
เปลี่ยนด้วยภาษาไทย